สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้องสบายดีตอนนี้ก็อยู่กับข่อยคือเก่าพี่น้องเอ้ยโอลี Channel คือเก่าพี่น้องเอ้ยกะคนเก่าคนเดิมพี่น้องเอ้ยมื้อนี้โอลีมีมีภารกิจพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เพราะว่ามีอัน เอฟ ซี ท่านหนึงเพิ่นอยากตามหาน้องสาวเพิ่นว่าเพิ่นน้องสาวเพิ่นอยู่บ้านพีนไต้เพิ่นว่าบ้านพีนไต้ก็น่าสิบ่ไกลปานใดเพราะว่ามันไปทางหลักสามสิบห้านะพี่น้องเพราะว่าบ้านข่อยนี่มันสิอยู่ไกลจากหลักสามสิบห้านี่ประมาณสี่สิบกิโลสี่สิบปลายกิโลอาจสิไปตามหาให้เพิ่นนั่นแหละพี่น้องเพราะว่าเพิ่นติดต่อมาเมื่อคืนตอนกลางคืนเพิ่นว่าอยากเจอให้ก็เพิ่นบ่ได้มาก็หลายปีแล้วเพิ่นไปสี่สิบปีเลยล่ะก็ฮู้ข้อมูลแต่ว่าเพิ่นน้องเพิ่นน่ะเป็นน้องสาวนะพี่น้องน้องสาวลุงเพิ่นนั่นชื่อลุงคำปานน้องสาวเพิ่นน่ะชื่อป้ากองคำกองเออนั่นแหละป้าคำกองกับคำปานหั้นนะพี่น้องเพิ่นอยู่บ้านพีน
ไต้บ่
ใต้เออเพิ่นก็ติดต่อกันอยู่เพิ่นว่าแล้วช่วงโควิดนี่ไปหากันติดต่อกันบ่ได้เลยแบบว่าเบอร์โทรศัพท์บ่มีแต่ก่อนเพิ่นก็ติดต่อกันได้อยู่บ่ติดต่อบ่ได้จักจักปีแล้วสองสามปีสามสี่ห้าปีหกปีเจ็ดปีนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย <laughs> ก็ข้อยก็ได้รับภารกิจนี้มาข้อยก็สิเฮ็ดภารกิจนี้ให้สำเร็จถ้าสำเร็จก็ได้พี่น้องเพิ่นก็ขอให้ไปหาไวๆแน่นะข้อยก็ด่วนแน่ล่ะพี่น้องเอ้ยข้อยก็ยังมีภารกิจอีกอยู่แต่ว่าข้อยก็ต้องเฮ็ดภารกิจนี้ก่อนให้สำเร็จนะนะพี่น้องถ้าเป็นจังไดก็รอติดตามเบิ่งพี่น้องเอ้ยว่าสิเห็นบ่หรือว่าจังใดก็ติดตามเบิ่งเด้อพี่น้องจังไดก็โอเคพี่น้อง
ก็ตอนนี้ก็มาฮอดเซโนแล้วพี่น้องเอ้ยแต่กำลังสิฮอดตลาดเซโนก็เสียงอาจสิดังแหน่เพราะว่ามันดมแหน่เอ้ยอ่ะก็ภารกิจก็คือสิไปตามหาพี่น้องให้ เอฟ ซี ไปเตาลีไปตามว่าจักสิเห็นหรือบ่แหละจักสิพ้อเพิ่นหรือบ่แหละแต่ว่าก็เฮ็ดตามเพิ่นขอมาเนาะว่าไปตามให้แหน่เขาว่าบ่ได้ขาดการติดต่อกันไปก็เฮิงเติบเขาว่าอันนี้ก็เลยสิไปตามหากับตาโอลีคือเก่าบ้านที่สิไปตามหาก็คือเพิ่นบอกมาว่าบ้านพีนไต้เพิ่นว่าแม่นบ่ตาโอลี
บ้านพี่ใต้ติดป้ายแล้วแว่ลงน่ะเพื่อนน่ะอยู่ฝั่งขวาว่ะ
เออบ้านพีนไต้แล้วแวะลงแล้วแม่นเรือนครอบครัวหรอบ่นี่แหละพี่น้อง
รถหลายเนาะแถวนี้เนาะ
อืม อ่าลมลมเติบเลยนี่เนาะ ขี่รถมาว่าลมแห้งเติบ ไปรวยมอเตอร์ไซค์คันเก่าพี่น้องเอ้ย <laughs> ไปไสไปกันเนาะ อืม ตอนหน้าเฮานี่ก็สิเป็นตลาดเซโน ไปบ้านพีนไต้นี่ว่าไปทางหลักสามสิบห้า ลงทางปากเซพุ่นเนาะทางไปปากเซพุ่นแหละ อ่าบ่ไกลปานใดจาก จากเซโนไปว่าซั่นไปหาบ้าน บ้านพีนไต้แต่ว่าข้อยก็บ่เคย เคยผ่านไปผ่านมาแต่บ่เคยได้แนมเบิ่งหั้นน่ะ แต่นี่ก็สิเป็นคิวรถคิวรถเซโน นี่ก็สิเป็นคิวรถ
งานกินปิ้งไก่เด้อ
เออ ปีกไก่แถวนี้ก็หลายแถวเซโนนี่ปีกไก่บ่แม่นนาปงนะปีกไก่เซโนตัวนี้ เออๆค่อยๆๆๆ
มันแม่
นี่ก็สิเป็นทางแบงเซโนเนาะ ทางแบงเออ คอยได้คอยได้ได้เบิ่งก่อนได้
มึงดูรถอันนั้น
ไป เอ ไปฮอดตลาดเซโนเป็นที่เรียบร้อย แต่ว่ากลายไปทางนี้หั้นนะ
มาสามสิบห้า
กลายไปทางนี้เพราะทางนี้สิไปทางบาทหลักสามสิบห้าหรือว่าลงมือปากเซก็ไปทางนี้แหละพี่น้องเอ้ย ทางเส้นเดียวทางเลขที่สิบสามไปฮอดใต้ฮอดเหนือ แล้วนี่มันก็เป็นในเมืองรถก็หลายหลายพี่น้องเอ้ย อ่าๆค่อยๆๆๆรถหลายๆมื้อนี้เพราะว่าใส่บาตรแล้วแล้วก็ลงไปใส่บาตรมื้อเช้านี้ใส่แล้วแล้วก็เลยขึ้นมาแล้วก็เลยมาเลยเพราะว่าตามหาให้มันไวๆแหละก็อยากเจอกันในไวๆนี่เป็นโรงแรมบ่หรือเรือนงามแท้อ่าเรือนได้เรือนงามหลายแต่แนมหานี่แหละพวงเอ้ยข้อยบ่ได้แนมเด้อข้อยไป
ได้ได้จังนาทีแล้ว
ฮะ
โอ้โห
บ้านไส้ก่อนนี่ฝ่ายระบาดไส้บ้านพีนไต้จุดหมายของเราไปก็คือบ้านพีนไต้รถก็หลายแฮงแท้หือ
เรียนไหน
นี่วงเวียนบ่นี่สิเป็นวงเวียนพี่น้องเอ้ยมีมีหาดหมูกระทะนำมาตักใหม่อยู่นี่ทางนี้ก็สิลงมือปากเซทางเส้นนี้ลงมือหอนเมืองโค้งหอนไส้กัน
เด้เพิ่นกำลัง
นี่พี่น้องตอนหนาฮะนี่หาหมูกระทะถามกันเลยเพิ่นมาเปิดใหม่ยังบ่ทันได้เลิกเคยลองกินจักเทื่อหรอกเริ่มต้นคนละยี่สิบเก้าพันกีบนี่ก็สิเป็นตลาดเก่าเซโนพี่น้องเอ้ยเพราะว่าแต่ก่อนหั้นสิเป็นตลาดตัวเก่าแล้วได้ยินแล้วไฟไหม้แล้วก็เพิ่นก็เลยย้ายไปตั้งอยู่หม้องพู้นล่ะหม้องที่เพิ่นเคยไปซุมื้อหั้นแหละ
ก็โอเคพี่น้องไอ้ตอนนี้ก็มาฮอดบ้านสีบุญเฟืองนี่ก็เช้าเมื่อ
บ้านสีกุนเฮืองบ่
เหี่ยวนี่เดี๋ยวบ่
บ่ว่าเราก็สิปวดเหี่ยวตลอดเวลาแท้
ก็มากินน้ำลายเป็นลาย
พี่น้องเอ้ยมาบ่ทันหอนไซตาโอลีว่าปวดเหี่ยวอยู่ดะพวเหี่ยวสองสามเทื่อ <laughs> แต่ดูตูนเร็ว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 เหี่ยวรู้หลายเจ้า
เออไปลงใจบ้านแล้วกินน้ำลายพี่น้อยเดี๋ยวค่อยจีจักมาฮอดบ้านไทยแล้วเดี๋ยวนะใกล้สิฮอดแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยอีกบ่เฮิงดอกเดี๋ยวสิไปจอดถามคนก่อนว่าบ้านพี่ใต้อยู่ไสค่อยก็บ่แน่ใจคือกันเด้เนาะโอเคพี่น้อง
บ้านพี่เนื้อตัวเนี่ยบ้านพี่เนื้อก็เขียนใส่ในป่าบ้านพี่เนื้อเนี่ยเด้บ้านพี่เนื้อตัวเนี่ยนี่พี่น้องกำลังหอนบ้านพี่เนื้อว่าซั่นทำบอกว่าบ้านพี่ไต่แล้วเนาะ
อือแสดงว่าบ้านพี่ใต้ไกลไปอีก
เออต้องไกลไปอีกว่าซั่นเพราะอันนี้มันกำลังหอนพี่เนื้อ
พี่น้องว่าว่าแชร์แล้วเนาะ
อืม
เพิ่นว่าน่ะให้ตามหาอยากคุยกันนะเพิ่นว่าน่ะถ้าบ่ถ้าบ่ได้คุยกันนะแม่นเอาเบอร์เพิ่นไว้แล้วก็ส่งไปให้เพิ่นให้เพิ่นติดต่อกันเนาะ
อืมนี่เด้บ้านจำเลยมีป่ายอยู่นะ
ได้
นี่เขียวๆตอนนั้นนี่
ว่า
บ้านพี่ไต้แหละ
โอ้ฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย
เด้บ้านพี่ไต้เด้
ทางแวะใช่
นี่ทางแวบ่ได้พี่ผิดนี่หอนบ้านพี่ไต้ล่ะ
โอ้
เพื่อนภาษีใส่ตัว
จ้ะก็โอเคพี่น้องตอนนี้ก็มาฮอดบ้านพีนไต้ที่เรียบร้อยแล้วก็ขี่รถก็หึงเตอร์มาแล้วพี่น้องเอ้ยแต่ว่าจักสิฮอดพ่อบ่พ่อแหละนี่เด้ไปเดี๋ยวนะบ้านพีนไต้ไกลบ้านพี่พี่เหนือมาไกลเติบพี่น้องนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยค่อยก็มาตามหาเดี๋ยวคลิปนี้ก็อาจสิจบเพียงเท่านี้พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวรอลุ้นกันว่าเห็นหรือบ่ <laughs> ก็ยังไม่แน่ใจกันเพราะว่าได้ตั้งแต่ชื่ออย่างเดียวชื่อรูปก็บ่ได้เพราะว่าเพิ่นว่าว่าชื่อผัวเพิ่นก็บ่ได้นะชื่อลูกก็บ่ได้ได้แต่แต่ชื่ออย่างเดียวเลยนี่ บ่ฮู้อีกว่าลูกเพิ่นมีจักคนนะ ชื่อเพิ่นน่ะป้าคำกองพี่น้องเดี๋ยวรอรุ่นว่าค่อยสิ อันนั้นน่ะบ่แม่นว่าค่อยบ่ถามข้อมูลนำมัน เอฟ ซี ได้พี่น้องเอ้ยแบบว่าเพิ่นให้ข้อมูลมาได้ว่าชื่อทำชื่อจำนี้ เพิ่นเว้านะเพื่อนน่ะสิแว่ลงไปน้อยนึงเห็นป้ายแล้วแว่ลงไปน้อยนึงแล้วล่ะ สิ เพื่อนสิฮู้จักดอกเพิ่นเว้าบัดนี้พี่น้องเดี๋ยวโอเคพี่น้องคลิปนี้ก็มีเพียงจำนี้ล่ะเดี๋ยวติดตามตอนต่อไปพี่น้องว่าสิเห็นหรือบ่ โอเคพี่น้อง